สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับคนเล่นรถเก่าวันนี้ชี้เป้า Honda Civic ตาโตนะครับตัวรถเป็นสีขาวนะครับภายในตัวนอกนะครับ รถแปลงหน้ามานะครับเป็นตัวปี 99 นะครับไฟหน้าไฟท้ายแท้นะครับไฟตัดหมอกแท้นะครับ บอดี้หน้าบอดี้หลังสวยๆเลยนะครับไม่มีการชนนะครับสีมีริ้วรอยการตามใช้งานนะครับ ปลายท่อญี่ปุ่นนะครับภายใน ตัวนอกนะครับออนเทียนะครับสภาพสวยมากนะครับ พวงมาลัยก็สวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้ปกตินะครับวิทยุนะครับใช้งานได้นะครับแอร์เย็นนะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับเครื่องยนต์เป็น B20 ตัวมีปอดนะครับเกียร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ล้อแม็ก TE 37นะครับขอบ15แท้นะครับ ในราคา 69,000 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับรายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ